บ่สวยจะได้มาเจอมาสิมืด ไม่สิตบก็มาตบเดี๋ยวนี้สิตบดีๆหรือมาตบ แล้วมาแล้วกันเพื่อนสาว
ฟ้อนเข้าวัดได้บ่แม่
ทักทายสำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงประเพณีแห่ต้นดอกข้าวครับบุญโฮมลานบุญคูณลานล้อมข้าวครับทางบ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลครับซึ่งเป็นวัดเจ้าคณะอำเภอเขื่องในองค์ปัจจุบันครับพระครูโสพลอาภากรนะครับ ทุกปีนะครับของวันที่สามธันวาคม จะมีบุญคูณลานโฮมข้าว นะครับขอบคุณข้าวน้ำที่เลี้ยงดูปูเสียนะครับให้ลูกให้เต้าเติบได้ใหญ่มานะครับมีการมีงานทำครับอยู่ดีมีแห้งครับคุณของเขาครับ เป็นการสืบฮีตนะครับสืบห้อยตาว่าห้อยปูสืบฮีตข้องถ้ำประเพณีอีสานบ้านเฮาที่หาเบิ่งได้ยากครับ ขณะนี้ก็เป็นการเตรียม การแห่ครับ มีขบวนกลองยาวครับมีรถแห่จริงๆแล้วผมอยากให้ฟังเสียงสดๆละนะครับแต่ว่า เพิ่นมีรถแห่ครับมีเพลงนะครับแล้วก็มีเสียงพิณมีกลองยาวนำแต่ว่าเสียงตีกันครับมันก็เลย บ่เป็นตาฟังปานใดรวมไปถึงนะครับมีเสียงเพลงเข้ามาแทรกจะผิดกฎนะฮะจะผิดกฎ YouTube ครับผมก็เลยมาพากย์มาใส่เสียงให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับจริงๆแล้วอยากให้ได้ชมบรรยากาศอยากให้ได้ภาพบรรยากาศจริงๆเลยล่ะนะครับจะได้มีความสนุกสนานครับ ทุกวันที่สามของเดือนธันวาคมครับเข้าหน้าปลาแล้วก็จะมีบุญนี่แหละครับบุญ คูณลานโฮมข้าวครับ มื้อนี้เป็นมื้อแห่ครับเตรียมงานกันมาเป็นเดือนพุ่นเด้ นะเดี๋ยวเสียเบิ่งต้นเขาครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่จากอำเภอเขื่องใน นะครับมาร่วมงานนำครับนี่คือขบวนแห่นะครับผมอ่าขบวนแห่จัดเป็นสองขบวนครับผมเอาลงให้เบิ่งแล้วคลิปหนึ่งเป็นขบวนพื้นบ้านเป็นขบวน นะครับทีมผู้สูงอายุนะครับแต่ว่าขบวนนี้เป็นขบวนของ น้องนุ่งลูกหลานนักเรียนนักศึกษานะครับมีสองชุดนำกันครับ อ่อนซ่อนวัฒนธรรมอ่อนซ่อนฮีตคองประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ เพิ่นก็ซ้อมกันอยู่ประมาณเกือบเกือบเดือนคือกันครับนางรำก็ได้ครับทุกค่ำจะมารวมตัวกันที่วัดเพื่อซ้อมครับ เพื่อให้ภาพออกมาดีนะครับ งดงามครับมีทุกปีนะครับ อ่าบ่แม่นว่าเอาเข้า มาไว้วัดแล้วก็เทร่วมกันเป็นกองนะฮะ ตั้งแต่การดำการเกี่ยวการฟาดครับ จบอยู่ในนะช่องนี้ล่ะนะครับผมลงให้เบิ่งตั้งแต่การเตรียมงานล่ะนะครับบุญคูณลาน ลอมข้าวครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ ของปีนี้นะฮะมื้อสุดท้ายคือขบวนแห่นะครับผมขบวนแห่จากน้องๆลูกหลานพี่น้องทางบ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในเองนะครับผม บุญคูณลานลอมข้าวครับ ฮีตคองประเพณีอันดีงามครับ ผู้นำชุมชนก็มีส่วนครับพอผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่ครับหมู่สิบเอ็ดและก็หมู่ห้านะครับผมรวมไปถึงพี่น้องนะครับบ้านเฮาที่ร่วมแฮงร่วมใจกันนะครับผมมีการมีงานก็มาช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับเตรียมงาน ผมก็ลงพื้นที่ตั้งแต่การ ตั้งแต่เกี่ยวพุ่นละมานะครับตั้งแต่เกี่ยวข้าวกู้ข้าวมาไว้วัดการเตรียมงานการเฮ็ดตังฟาดข้าวนะครับนะ รวมไปถึงเอาข้าวขึ้นเล้านะครับผม เห็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องนะครับประชาชนครับ ก็ ดีใจนำครับอิ่มใจนะครับอิ่มใจอิ่มใจ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของขบวนแห่นะครับเดี๋ยวสิมีต้นดอกข้าวให้พี่น้องเบิ่งครับพญาดอกข้าวครับ เพิ่นว่าต้นพญาดอกข้าวการเอาข้าวมาเฮ็ดเป็นดอก ประดับประดานะครับผมอืม ใช้เวลา เกือบเกือบเดือนในการตกแต่งครับกว่าสิออกมางามแบบนี้นะครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับขบวนแห่ต้นดอกข้าวครับ มีทุกปีนะครับผมอ่าทุกวันที่สามของเดือนนะครับผมทุกวันที่สามของเดือน นี่ครับ ต้นดอกข้าวจะประมาณนี้ครับเพิ่นเอาข้าวเอาข้าวเจ้านะครับมันจังสีเหลืองสีนวลงามครับข้าวเหนียวมันสิออกสีแดงครับ นี่ เอามาประดับประดาเฮ็ดเป็นช่อเป็นช่อครับพี่น้องครับกว่าสิเสร็จโอ้ นะครับใส่แรงงาน ความร่วมมือร่วมใจนี่เฮ็ดแบบนี้นำครับนอกจากเป็นต้นแล้วก็เฮ็ดแบบนี้นำครับผม นี่คือดอกข้าว ขบวนแห่ต้นดอกข้าวในงานบุญคูณลาน ลอมข้าวครับ บ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลครับหาเบิ่งยากเด้พี่น้อง หาเบิ่งยากฮีตคองประเพณีแบบนี้นะครับนับวันจะเลือนลางเลื่อนหายไปกับกาลเวลาคันบ่สืบไว้คันบ่อนุรักษ์ไว้ก็สิเสียไปซื่อๆนะครับผม พระเดชพระคุณครับพระครูโสพลอภากร พ่อท่านพนมเจ้าคณะอำเภอเขื่องในผลักดัน ให้มีประเพณีบุญล้อมข้าวนะครับผมเฮ็ดให้ลูกให้หลานได้เบิ่งอันนี้ลูกสาวครับลูกสาวผมครับลูกสาวพ่อหมานครับน้องหมูหวาน ก็มาร่วมขบวนแห่นำนะครับผม มาแต่สารคามหมดเด้เพื่อสิมาเอาบุญนำนะครับ พระแม่โพธิ์ศพนะครับ อ่า ขบวนแห่ครับขบวนแห่ นะครับ มี ครูบาอาจารย์มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นความสำคัญมาร่วมขบวนนำนี่พี่น้อง เอาใส่เกียนได้ครับแล้วก็ประดับประดาครับเหมือนกับขบวนต้นเทียนพรรษาเลยแต่ว่าต่างกันตรงที่ เป็นต้นดอกเขาครับเป็นต้นดอกเขา ในหมู่บ้านครับในหมู่บ้าน นะครับในหมู่บ้านในหมู่บ้าน อันนี้ก็เป็นคุณยาย นะครับมาถ่าแห่คือกันครับมาถ่าแห่นะครับยืนหลายก็ปวดขาอีเมียว่านั่งถ่าซะก่อนครับถ่าขบวนนะครับเพิ่นสิเข้ามาครับ นี่คือขบวนนะครับ โอ้ยงามอยากให้มาเบิ่งนำพี่น้องเอ่ยอยากให้ได้ยินเสียงสดครับแต่ว่าเพิ่นมีเสียงเพลงนำน่ะนะมันผิดกฎ YouTube ครับผมอืมผิดกฎ YouTube ผมก็เลยบ่ได้ เอาเสียงบรรยากาศสดๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ด้วยความที่เป็นคนนี้อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยลำดับภาพลำดับเสียงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ งามครับงามงาม นี่คือขบวนขบวนถือต้นดอกเขาครับ ทีมกลุ่มแม่บ้านบ้านแขมครับเพิ่นเฮ็ดครับเฮ็ดเพื่อพี่น้องครับเฮ็ดเพื่อพี่น้องครับนี่ เฮ็ดงามบ่ล่ะนี่ละทีมผู้เฒ่าผู้แก่นี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ดครับ ซอยกันมือเล็กมือน้อยครับอืม แม่แอนกับน้องหมูหวานก็มาร่วมบุญด้วยนะครับมาแต่สารคามผมเด้พี่น้องครับมาร่วมขบวนแห่ทุกวันที่สามจะต้องมาครับทุกวันที่สามของเดือนธันวาคมนะครับผม นี่คือบ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีบุญล้อมเข่าครับบุญคูณลานล้อมเข่า นะครับ กลางคืนก็สิมีงานผ้าแรงครับแล้วจากขบวนแห่ขบวนฟ้อนแล้วนะครับก็สิไปต่อที่งานผ้าแรงครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็สิพากันฟาดเข่าครับโดยใส่วิธีการฟาดการตีคือกันเบิดครับมีตีเข่าสนุมีการมัดเฟื่องโคนครับ อืม ขอโทษขออภัยหลายๆครับบ่ได้เก็บเสียงสดๆจากงาน มาฝากพี่น้องครับเนื่องจากว่ามีเสียงเพลงนำน่ะนะนะครับจะผิดกฎ YouTube นะครับผม เอาประเพณี บุญคูณลานล้อมเข่ามาฝากพี่น้องนะครับบัดเทื่อคิดฮอดบ้านครับแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยอนุรักษ์และก็สืบสานงานประเพณีบุญล้อมเข่าไปในตัวนำนะครับช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระดองหมูหวานครับ ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจทีมงานเพื่อสรรสร้างในส่วนของคลิปดีๆครับนอกจากการหาอยู่หากินนอกจากการเฮ็ดอาหารพื้นบ้านแบบอีสานบ้านเฮาแล้วครับมีงานประเพณีดีๆแบบนี้นะครับก็ซอยอนุรักษ์นะครับแล้วก็ร่วมถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับขันบ่ถ่ายทอดขันบ่สืบสานมันก็สิหายไปซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับอีกหนึ่งกระบอกเสียงอีกหนึ่งช่องทางของการซอยอนุรักษ์นะครับฮีตคองประเพณี อีสานบ้านเฮาครับของคนอีสานใต้นะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ หาเบิ่งยากเด้พี่น้องหาเบิ่งยากนะครับหาเบิ่งยากนะครับ งานผ้าแรงก็มีครับแล้วก็มีการฟาดเข่านำ หมูหวานชยาดาลูกสาวหล่าผม <laughs> มาร่วมขบวนพร้อมนะครับอืม อยากให้ฟังเสียงสดๆครับแต่ว่าดนตรีเสงกันพี่น้องครับดนตรีเสงกัน นะแล้วก็เป็นเสียงเพลงก็ติดติดติดลิขสิทธิ์เพิ่นนำนะฮะบ่แม่นผิดกฎ YouTube ซื่อเด้ครับ ติดลิขสิทธิ์ด้วยถ้าเพลงมาออกนะครับมีเสียงออกแต่ว่าจะเป็นเสียงพิณเสียงเอ่อกลองยาวน่ะบ่ผิดพี่น้องนะครับผมต้องขออภัยหลายหลายอยากให้พี่น้องได้เบิ่งอยากให้พี่น้องได้ฟังเสียงสดๆนั่นล่ะนะครับแต่ว่าลิขสิทธิ์เพิ่นลิขสิทธิ์เพลงนำนะครับผมแล้วก็ผิดกฎ YouTube พร้อมนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมครับ อยู่ดีมีแฮงพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีสวัสดีครับ